เลือดหนืดเลือดจางแบบไหนอันตรายกว่ากัน ภาวะเลือดหนืดเลือดข้นกับภาวะเลือดจาง เป็นความผิดปกติของเม็ดเลือดที่มีลักษณะของอาการที่ใกล้เคียงกันครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่อนเพลียเหนื่อยง่าย วิงเวียนศีรษะคลื่นไส้อาเจียนครับ แต่ทั้งสองภาวะนี้กลับมีลักษณะการเกิดโรคที่แตกต่างกัน ซึ่งจะมีอะไรบ้าง เรามาดูกันครับ ภาวะเลือดหนืดเลือดข้นนี้ ผู้ป่วยจะมีน้ำเลือดน้อยลง และมีเกล็ดเลือดมากขึ้น ซึ่งสาเหตุของภาวะนี้มีมากมายครับ 1. เกิดจากโรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง และโรคหยุดหายใจขณะหลับครับ ซึ่งทั้งสองโรคนี้จะทำให้ร่างกายมีปริมาณออกซิเจนน้อยลง ส่งผลให้ร่างกายสร้างฮอร์โมนอิเล็กโทรโพอิตินมากขึ้นครับ 2. เกิดจากความผิดปกติของไตครับ เช่น การมีเนื้องอกในไต การตีบของหลอดเลือดแดงในไตครับ 3. เกิดจากไขกระดูกผลิตเม็ดเลือดแดงมากกว่าปกติครับ สำหรับภาวะเลือดจางนี้ ผู้ป่วยจะมีเม็ดเลือดแดงน้อยกว่าปกติ ซึ่งสาเหตุของภาวะโลหิตจางนี้มีมากมายครับ 1. เกิดจากโรคไตวายเรื้อรังครับ 2. เกิดจากโรคทาลัสซีเมียครับ 3. เกิดจากโรคเรื้อรังบางชนิดครับ เช่น โรคมะเร็ง โรคไขข้ออักเสบครับ 4. เกิดจากโรคขาดสารอาหารบางชนิดครับ เช่นธาตุเหล็ก วิตามิน B12 กรดโฟลิกครับ จากอาการที่ได้กล่าวไว้ข้างต้น จริงๆ แล้วโรคทั้งสองน่ากลัวพอๆกันครับ การจะบอกว่าโรคไหนน่ากลัวกว่ากัน อันนี้ขึ้นอยู่กับลักษณะสาเหตุของโรคที่ทำให้เกิดอาการครับ จริงๆ แล้วโรคโลหิตจางไม่น่ากลัวครับ แต่ถ้าโลหิตจางที่เกิดจากโรคมะเร็ง อันนี้น่ากลัวครับสำหรับภาวะเลือดหนืดเลือดข้นนี้ หากถ้าเกิดจากการมีเม็ดเลือดแดงมากเกินไป อันนี้ไม่น่ากลัวครับ แต่ถ้าเกิดจากการมีโรคเนื้องอกในไต หรือโรคหยุดหายใจขณะหลับ อันนี้น่ากลัวครับ ซึ่งในทางการแพทย์แผนจีนนี้ จะมุ่งเน้นการรักษาภาวะเลือดหนืดเลือดข้นและโลหิตจางจากต้นเหตุ โดยมุ่งเน้นการหาสาเหตุของโรคที่ชัดเจนครับ เพื่อผลการรักษาที่มีประสิทธิภาพสูงสุดครับ ก่อนจากกันสำหรับท่านใดมีภาวะเลือดหนืดเลือดข้น หรือโลหิตจาง การแพทย์แผนจีนมีทางช่วย เอินเวย์มีทางออก สามารถปรึกษาได้กับทีมแพทย์แผนจีนเอินเวย์นะครับ และสุดท้ายนี้อย่าลืมกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆ กดไลค์กดแชร์ เพื่อแบ่งปันข้อมูลดีๆ ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ